Hello everyone and welcome back here again to Thailand Space Expo twenty twenty-five. You're with me, M C Milin. As you know, Thailand is capable of developing its own Earth observation satellite. Over the years, GISTDA has continuously developed satellite technology, and today they're cooperating with government agencies, private companies, and universities under the T O S program. So let's find out together. นะคะ และนี่ค่ะก็คือบูธของ GISTDA นั่นเองนะคะที่จะแสดงถึงการพัฒนาและบทบาทสำคัญนะคะนะกับการที่ก้าวมาเป็นผู้นำค่ะกับด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันนะคะว่าทาง GISTDA เนี่ยมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมานำเสนอกับเราในงานนี้กันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นดาวเทียมนะคะ เป็นตัวที่ mock up ค่ะ จำลองนะคะ ทั้งหมดเลย นะคะ อย่างตัวนี้ค่ะจะเป็นดาวเทียม ที ออส หนึ่ง นั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าไทยโชตนะคะ ซึ่งก็จะใช้ในการติดตามสถานการณ์สำคัญสำคัญของประเทศนั่นเองค่ะ This is the T O S one, or we know as Thai Shirt. It is used to monitor important national events and it is one of the highlights of the event. อ่านะคะ และนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีในส่วนของ ที ออส สอง นั่นเองค่ะนะคะที่เราเนี่ยก็มีการพัฒนานะคะขึ้นมานั่นเองค่ะอ่า สวัสดีค่ะอ๋อสอบถามมีผู้เชี่ยวชาญสามารถที่มาจะพูดคุย <laughs> ขอเรียนเชิญนิดนึงนะคะ อ่านะคะแล้วก็ ดาวเทียม ที ออส สอง นั่นเองค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะกับ ข้อมูลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอสอบถามนิดนึงค่ะนะคะ วันนี้นะคะทาง GISTDA มีเทคโนโลยีอะไรนะคะ หรือว่ามีในส่วนของดาวเทียมที่เรียกได้ว่าวันนี้มี mock up มาด้วยใช่ไหมคะถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะคะ
อ่าใช่ครับ ถูกถูกต้องครับ
อยากจะนะเรียนเชิญ มาแนะนำนะคะกับในส่วนของดาวเทียมนิดนึงค่ะว่ามีความเป็นมายังไง
ได้ครับ
พัฒนาตั้งแต่ดาวเทียมรุ่นไหนนะคะจนมาถึงดาวเทียมในรุ่นปัจจุบันที่ใช้อยู่คะ
ครับ โอเคครับ ก็จริงๆแล้วเราเริ่มใช้ดาวเทียม ที ออส หนึ่งนะครับตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ ดาวเทียม ที ออส หนึ่ง เนี่ยเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดวงแรกของประเทศไทยนะครับ
อืม
ซึ่งอยู่ในภายใต้โครงการ ที ออส นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยดาวเทียมดวงนี้เนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ผ่านมา
อืม
สิบห้าสิบหก ปีแล้ว
โอ้โหสิบหกปีแล้วนะคะซึ่งเป็นดวงแรกๆเลยใช่ไหมคะที่เราใช้หรือว่าที่เราเนี่ยได้ยินคุ้นหูกันบ่อยมากเลยนะคะ
นะครับใช่ สิบหกปี แรกๆเลยถูกต้องครับ ใช่
นั่นก็คือไทยโชตนั่นเองค่ะ
ไทยโชตถูกต้องถูกต้องครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาเราก็มีการปล่อยดาวเทียมดวงใหม่นะครับก็คือดาวเทียม ที ออส สอง ซึ่ง ที ออส สอง เนี่ยความพิเศษของมันก็คือเป็นเป็นดาวเทียมที่มีรายละเอียดสูงมากนะครับสามารถที่จะเห็นวัตถุที่อยู่บนพื้นโลกเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้รายละเอียดถึง ห้าสิบ เซนนะครับพูดง่ายๆว่าวัตถุใดๆก็ตามนะครับวัตถุใดๆก็ตามที่ที่มีขนาดใหญ่กว่า
อ๋อ ค่ะ
ห้าสิบ
ค่ะ
เซนเนี่ย
ตัวนี้เลย
ตัวดาวเทียมเนี่ยสามารถที่จะแยกแยะได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเราอาจจะเห็นว่าโอเคภาพถ่ายดาวเทียม
อืม
ที ออส หนึ่ง เนี่ยเราดูว่าตรงนี้คือพื้นถนนพื้นดินหลังคาบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแยกแยะประเภทของรถได้นะครับว่าเป็นรถกระบะรถเก๋งรถตู้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
อะไรก็ตามพูดง่ายๆอะไรก็ตามที่มันสามารถที่จะดาวเทียมเนี่ยถ่ายภาพได้เนี่ยเราก็จะมองเห็นวัตถุทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะ อืมพอจะมีภาพไหมคะว่าเอ่อข้อมูลที่ได้จากดาวเทียมแบบนี้ภาพจะออกมาเป็นรูปแบบประมาณไหนบ้างคะ
ครับ อ่าจริงๆภาพเนี่ยจะอยู่ทางทางด้านหลังเราจะมี ที ออส Gallery อยู่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูก็ได้ครับ
อืมค่ะ ได้เลยค่ะนะคะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอันใกล้เนี่ยเราจะปล่อยดาวเทียมดวงที่สองเอ่อดวงอีกดวงหนึ่งก็คือเป็น
อ่ะ
สอง เอ นะครับอยู่
อืมเป็นเป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมาอีกใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นเป็นเป็นดาวเทียมเอ่อที่ที่มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสา
อื ม
เราส่งวิศวกรของเราเนี่ยไปเอ่อสร้างร่วมสร้างดาวเทียมที่ประเทศอังกฤษ
ค่ะ อื
นะครับแล้วก็เอาองค์ความรู้นี้เนี่ยกลับมาเพื่อที่จะมาสร้างดาวเทียมดวงต่อไปก็ต่อไปเราก็จะเห็นดาวเทียม
ม ค่ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่ว่าจะเป็นดาวเทียมที่มาจากฝีมือคนไทยวิศวกรคนไทยครับ
อาเรียกได้ว่านะคะดาวเทียมตัวนี้เนี่ยก็เป็นฝีมือวิศวกรไทยจากทาง
ใช่ ใช่
GISTDA นะคะร่วมมือกับทาง
ถูกต้อง
Surrey Satellite Technology จากประเทศอังกฤษนะคะในการที่จะสร้างด้วยใช่ไหมคะคือเราเนี่ยไปเรียนรู้ที่นู่นแล้วเรานำกลับมาแล้วประกอบเองเลยใช่ไหมคะแล้วมีการทดสอบอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกครับ จะมีการทดสอบด้วยครับตรงนี้จะถูกนำมาทดสอบที่สถานีดาวเทียมตรงนั้นเนี่ยเราจะมีเราเรียกว่าอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศ
อืม
นอกจากจะเป็นสถานีดาวเทียมภาคพื้นดินแล้วนะครับก็ยังมีอาคารทดสอบและประกอบดาวเทียมด้วยหรือที่เรียกว่าอาคาร
ค่ะ อืม
เอ ไอ ที นะครับอาคารนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการ integrate and testing ก็คือประกอบดาวเทียมทดสอบดาวเทียมเพื่อให้ได้มาตรฐานในการนำส่งเข้าสู่อวกาศ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะแบบนี้คือทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีเอ่อการนำส่งขึ้นสู่อวกาศนี่ในช่วง
ครับ ใช่ใช่ครับ
ประมาณ
อ่าใกล้ๆเคียงนี้ครับก็น่าจะไม่เกินปีนี้
อ๋อ อา
นะครับอยู่ในแผนใช่ใช่อนาคตอันใกล้
อนาคตอันใกล้ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามได้เลย อย่างดาวเทียมตัวนี้ค่ะ เป็นดาวเทียมสำรวจโลกโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าใช้ในแง่มุมไหนอีกบ้างไหมคะ
ถูกต้องครับ
อย่างเช่นการจัดการในเรื่องของภัยพิบัติหรืออะไรนะคะ
ครับ อ่าครับ จริงๆแล้วดาวเทียมของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประเภทของการสำรวจทรัพยากรแต่ว่า
ค่ะ อืม
มันค่อนข้างที่จะมีภารกิจที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคง
ค่ะ อ๋อ
การทำแผนที่การเกษตรต่างๆแล้วรวมถึงเรื่องการติดตามภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเมื่อเรามีดาวเทียมเป็นของตัวเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้
อือฮ
เราสามารถที่จะสั่งการได้นะครับว่าให้ดาวเทียมเนี่ยเข้าไปถึงพื้นที่ที่เราต้องการ
ึ ค่ะ
ติดตามได้อย่างต่อเนื่องครับการที่เราต้องมีดาวเทียมเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเพื่อว่าเพิ่มความถี่ในการได้ข้อมูลครับของภาพถ่ายดาวเทียมโดยทุกๆวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึล้ำมากๆเลยเรียกได้ว่าใช้ข้อมูลนะคะ
ครับ ใช่
จากดาวเทียมเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ
ครับ ถูกต้อง
และไปต่อกันค่ะ อันนี้อันนี้เป็นตัวไหนเอ่ยคะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นดาวเทียมทีออสสามครับทีออสสามใช่
อ๋อเป็นรุ่นอัปเกรดโอ้โห เราจะมีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับทีออสสามเนี่ยจะเป็นดาวเทียมที่หลังจากที่เราได้องค์ความรู้แล้วนะครับเราก็จะนำองค์ความรู้นั้นเนี่ย จะผลิตโดยวิศวกรคนไทยละนะเราก็จะหาเรื่องของตัว
อืมค่ะ
local content นะครับเรื่องของ
ค่ะ
การ เอาผู้ผลิตในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาส่งเสริมการอุตสาหกรรมอวกาศมากขึ้น
อืม อย่างอย่างนี้คือหมายความว่า
นะครับ
material วัสดุต่างๆ ก็คือเราจะเริ่มผลิตเองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เราจะเริ่มผลิตเองแล้วก็หาจากต่างประเทศด้วยแล้วก็เพิ่มของ
โอ้โห ค่ะ
คนไทยที่พัฒนาเองด้วยแล้วก็ผ่านการทดสอบของ
อืม
มาตรฐาน
ค่ะ
ทาง Space Grade ด้วยครับเพิ่มขึ้นมา
อ๋อก็คือการทดสอบหรือว่าการประกอบเนี่ยก็คือฝีมือคนไทยเรียกได้ว่า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวนี้มีแผนที่จะนำขึ้นสู่วงโคจรประมาณเมื่อไหร่คะ
ตัวนี้ยังอยู่ในในขั้นตอนของการออกแบบครับศึกษาแล้วก็ออกแบบครับครับก็คาดว่าน่าจะไม่เกิน
อืม ค่ะ
สองถึงสาม ปีในอนาคตข้างหน้าครับ
โอ้โห ไวมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับการประกอบแล้วก็
ใช่ครับ
โอ้โห ออกแบบพัฒนา
ถูกต้อง ครับ
นะคะ ให้ได้มาเป็นดาวเทียมนะคะ ที่มีชื่อว่า ที ออส สาม นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยดาวเทียมทั้งหมดนะคะ ที่เรียกได้ว่าจะพัฒนาในอนาคตเนี่ย เหมือนจะได้ยินว่ามีทั้งหมดถึง สิบห้า ดวงจริงไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็เป็นเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่ามันจะมีดาวเทียมที่เอ่อเรียกว่ากลุ่มดาวเทียมด้วยนะครับเราจะมีกลุ่มดาวเทียมที่เราใช้งานอยู่ก็มีมีสามแล้วก็มีสาม
ค่ะ อืม
สาม สาม บี สาม ดีนะครับสามซี
ด้านนี้ใช่ไหมคะโอ้
ครับไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อนี่เลยนะคะ
อันนี้คือแผนพัฒนาดาวเทียมครับ
อันนี้คือแผนพัฒนาดาวเทียมทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับของ GISTDA ครับ
นี่หรือที่เรียกว่า Satellite Constellation นั่นเองนะคะ ดาวเทียมเนี่ย โอ้โห ทั้งหมด สิบห้า ดวงเลย พัฒนามาตั้งแต่ ที ออส หนึ่ง นะคะ ปี สองพันแปดนะคะ
ครับ
แล้วก็มี ที ออส สอง มี ที ออส สอง เอ แล้วก็ ที ออส สาม โอ้โห นะคะ เรียกได้ว่าเป็นฝีมือคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ได้จากวิศวกรคนไทยจากทาง GISTDA นั่นเองนะคะ
ครับ
และนี่ก็เป็นแผนอีก หก ปีข้างหน้า
ถูกต้องถูกต้องครับ
โอ้โห นะอันอันนี้
นอกจากนอกจากดาวเทียมคือคือเรียกว่าในในช่วงแรกๆเนี่ยเราพัฒนาดาวเทียมที่ว่าเป็นดาวเทียมประเภทเชิงแสงก็คือใช้แสงในการถ่ายภาพนั่นหมายความว่า
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
เราสามารถที่จะถ่ายภาพได้เฉพาะในเวลากลางวันเท่านั้น นะครับ
งั้นแสดงว่าดาวเทียมดวงถัดไปไม่ว่าจะมืดแค่ไหนสามารถที่จะจับภาพในรายละเอียดที่สูงด้วยใช่ไหมคะ
อ่าถัดไป ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีดาวเทียมที่เอ่อใช้เรียกว่าใช้ระบบเรดาร์ในการถ่ายภาพด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งระบบเรดาร์เนี่ย
นี่ใช่ไหมคะอืม
จะเป็นระบบดาวเทียมที่ไม่ไม่ต้องสนใจว่ามันมีเมฆหรือไม่มีเมฆนะครับ จะใช้เวลาถ่ายโดยเฉพาะเรื่องเหตุการณ์น้ำท่วม
ค่ะ
เรื่องการติดตามเรื่องของเอ่อภัยพิบัติทางด้านทางด้านเอ่อเอ่ออุทกภัยต่างๆ
อืม
พวกนี้เนี่ยเราจะใช้ข้อมูลจากดาวเทียมประเภทเรดาร์เนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ อ๋อ
นะครับ เพราะว่าดาวเทียมเรดาร์เนี่ยคุณสมบัติของเขาคือเขาใช้คลื่นความถี่วิทยุในการถ่ายภาพในการ
อ๋อ
detect พื้นพื้นดิน
เขาจะได้ข้อมูลที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ จะแยกแยะออกว่าอันนี้คือพื้นที่ที่น้ำท่วม อันนี้คือน้ำท่วมขัง
อืม
หรือว่าอันนี้แม่น้ำหรือว่าน้ำท่วมที่เป็นทุ่งรับน้ำต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์ในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆที่
อ๋อ
GISTDA มีไว้ด้วย
อืมได้เลยค่ะแล้วก็ดาวเทียมดวงถัดไปอะค่ะที่มีแผนว่าจะพัฒนาในอีกหกปีข้างหน้าแบบนี้ก็คือยังใช้ในคลื่นวิทยุอยู่ไหมคะ
นะครับ ครับ อ่าจะมีทั้งเป็น optical แล้วก็เป็นใช้ระบบ
อืม
SAR ครับ
อ๋อนี่เลยมีบอกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ในในอนาคตในในในแผน หก ปีของเราเนี่ยจนถึง ที ออส หก เนี่ยจะเป็นดาวเทียมเอ่อรายละเอียดสูงมาก
ค่ะ เนี่ย นี่เลยโอ้โฮกำลังจะถามเลยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า
นะครับ ใช่
ที ออส หกเนี่ย very very high resolution นี่นะคะมีแผนยังไงบ้างคะตัวนี้จะมีความรายละเอียดสูงอย่างไรบ้างคะอันนี้หรือว่าอุบไว้ก่อนคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ อ่าอันนี้อาจอาจจะ
อะบอกได้ <chuckles> ค่ะๆ
ก็ได้บางส่วนครับ เพราะว่าดาวเทียมดาวเทียมตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมาจากเอ่อไอเดียของดาวเทียม ที ออส สอง ในปัจจุบันนี้
อ๋อค่ะที่
ที่ที่เรามีทั้งดาวเทียมรายละเอียดปานกลางนะครับ แล้วก็ดาวเทียมรายละเอียดสูง
ค่ะ
เพื่อที่จะเอ่อใช้แยกแยะวัตถุหรือว่าเอามาใช้ในเอ่อเชิงนโยบายต่างๆ ว่าในแอปพลิเคชันไหนเราจะใช้รายละเอียดสูงแอปพลิเคชันไหนควรจะใช้ระบบเรดาร์หรือว่าแอปพลิเคชันไหนควรจะใช้รายละเอียดปานกลาง
อืม อื้อฮือ
อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะถูกพัฒนาขึ้นมาเราโดยที่จะเป็นเอ่อ very high resolution ซึ่งในในอีก หก ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะพอดีกับดาวเทียม ที ออส สอง ที่จะมีอายุ สิบ ปีพอดีนะครับ เราก็จะได้ดาวเทียม
อืม
very high resolution มาทดแทนกัน
อื้อฮือ
นะครับ อันนี้ก็จะทำ เวลาที่วางแผนในการสร้างดาวเทียมเนี่ยก็จะต้องมองถึงเรื่องเรื่องเทคโนโลยีด้วย
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของตัวความต่อเนื่องของข้อมูลด้วยครับ
ค่ะ อื้อฮือแล้วแบบมีดาวเทียมเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยในอนาคตเรามีแผนที่จะแบบทำเป็นในส่วนของ Space Port เป็นท่าอวกาศยานของเราโดยเฉพาะเลยไหมคะ
อ่าครับ ครับ ใช่แน่นอนครับว่าถ้าอวกาศยานเนี่ยก็มีความสำคัญ
อืมค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย GISTDA ก็อยู่ในช่วงของการศึกษาความเป็นไปได้อยู่
อื้อฮื
นะครับก็คาดว่าในเวลาใกล้เราก็จะมีพื้นที่ที่จะ
อ ค่ะ
นำส่งดาวเทียมของเราเองนะครับก็คาดว่าเพราะว่าแผนการสร้างดาวเทียมของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับอย่างสิบห้า
อื้อฮือเห็นไหมคะว่าอันนี้แหละค่ะคือบทบาทแล้วก็การพัฒนานะคะของทาง
ดวงอย่างที่บอกไป นะครับ
GISTDA เนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มที่จะก้าวมาเป็นผู้นำนะคะในด้านเศรษฐกิจอวกาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนั่นเองค่ะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เห็นว่าโอ้โฮมีหลากหลาย
ครับ
Data มากๆเลยพอจะแนะนำเยี่ยมชมได้ไหมคะว่าอย่างเช่น Carbon Atlas นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการเช็คน้ำโอ้โฮเรียกได้ว่าข้อมูลที่ได้จากดาวเทียมเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ใน
ใช่ อ่า ครับ ครับ
อ่าหลากหลายด้านเลยนะคะอืมค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับซึ่งจริง GISTDA เนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะข้อมูลดาวเทียมที่ที่เรามีอย่างเดียวนะครับเราก็จะใช้ข้อมูลดาวเทียมของดาวเทียมดวงอื่นด้วยของของพันธมิตรในต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ในส่วนในฝั่งของการพัฒนาดาวเทียมเนี่ยเราก็พัฒนาไปแต่ว่าในส่วนของการที่จะ
ค่ะ
พัฒนาตัวแอปพลิเคชันต่างๆมันก็จะ
อื ม
มีการพัฒนา เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับเรื่องของ
ค่ะ
การใช้ตรวจสอบเช็คน้ำเช็คฝุ่นนะครับพวกนี้เนี่ยใช้ข้อมูลภาพถ่ายจากดาวเทียมหมดเลยแล้วแต่ว่า
ค่ะ อืม
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะใช้ข้อมูลในส่วนไหนเนี่ยเข้าไป วิเคราะห์ในในแต่ละแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ
อืมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันอ่านะคะในการที่จะคำนวณคาร์บอนเครดิต
ใช่ในส่วนแอปพลิเคชัน
เพราะว่า
ครับ
อาจจะแต่ละโรงงานเนี่ยนะคะเวลาที่เขาผลิตอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเองนะคะ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่ต้องจะต้องมีแอปพลิเคชันตัวนี้ที่ช่วยในเรื่องของการเอ่อลดลดการปล่อยก๊าซด้วยใช่ไหมคะอืมนะคะ
ถูกถูกต้องครับ ถูกต้องครับเรื่องของการจัดการแผนที่ต่างๆการใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกนะครับเรื่องของการส่งเสริมเกษตรกรในการนำข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเข้าไปช่วยให้เกษตรกรเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น
ใช่ อืม ค่ะ อืมเขาก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้แล้วก็จัดการทรัพยากรหรือว่าวางแผนในการเพาะปลูกได้ด้วยใช่ไหมคะอืม
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องครับอันนั้นคือคือสิ่งสำคัญที่ที่ GISTDA พยายามที่จะส่งเสริมเรื่องของการใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมให้ให้เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของของประชาชนนะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะโอเคค่ะและอันนี้มีเช็คน้ำด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
นอกจากพื้นที่เพาะปลูกแล้วเนี่ยยังเช็คน้ำได้ด้วย
ใช่เอ่อเช็คน้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวที่คอยตรวจสอบว่า
อ๋อ ค่ะ
วันนี้เนี่ยฝนจะตกไหมนะครับฝนตกแล้วน้ำจะท่วมไหมนะครับ แล้วแล้วเราจะบริหารจัดการยังไงเราตื่นเช้ามาแล้วเอ่อฝนตก
ค่ะ
แล้วเราจะออกไปทางไหน
โอ้โฮ
นะครับตัวนี้ก็จะคอยช่วยเช็คนอกจากเช็คน้ำมันก็จะมีเรื่องของใช่ต้องต้องดาวน์โหลดแล้วครับ
ต้องต้องดาวน์โหลดแล้ว <chuckles> ค่ะ ใช่นะคะ
จริงๆเอ่อแอปพลิเคชันของ GISTDA มีมีค่อนข้างเยอะนะครับ
เยอะมากเลยค่ะใช่แล้วนะคะแล้วเห็นว่าทางด้านนั้นเนี่ยเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมด้วยไหมคะ
เยอะมากเยอะมากนะครับ ถูกต้องครับอันนั้นจะเป็นภาพถ่ายรายละเอียดสูงครับ
อ๋อนะเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะนี่เลยค่ะนะคะที่ที่เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมรุ่นไหนเหรอคะ
อ่าเป็น ที ออส อ่าแกลเลอรี่ก่อน
อ๋อทางด้านนี้
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ อ๋อนี่คือคือจะบอก
อ่า
agricultural area นะคะภาพออกมาเป็นแบบนี้เลย
ครับอันนี้จะเป็น ข้อมูลจากดาวเทียม ที ออส สองครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันรายละเอียดสูงมากเนี่ยมันสามารถที่จะมองภาพอะไรได้บ้างนะครับอันนี้จะเป็นจริงๆเป็นภารกิจของดาวเทียม ที ออส สอง ที่เราถ่ายอยู่ทุกวันนะครับถ่ายเราคือคือกำลังจะบอกว่าดาวเทียมเนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายได้ทั่วโลก
ค่ะ
นะครับขึ้นอยู่กับว่าเอ่อเราต้องการจะตรวจสอบข้อมูลยังไงที่ไหนนะครับ
อืมชัดชัดมาก
จะจะเห็นจะเห็นว่าเราสามารถที่จะแยกแยะ
อ้อแยก
เรือได้
ใช่นะคะดูแบบว่ารายละเอียดสีหรือว่าเป็น
ครับ
รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะคือชัดมากทุกคน
ครับ ใช่
บ้านเราจะอยู่แถวนี้
อ่าอันนี้ครับ
อ๋อ นี่จาก Japan อ๋อขยับไปเรื่อยๆทั่วโลกเลยนะทุกคนดูนะคะ
จะขยับไปเรื่อยๆใช่ครับทั่วโลกนะครับทั่วโลกอ่า แล้วก็นี้
ภาพถ่ายรายละเอียดสูง
สะพานพระรามแปดนะครับ
นี่ โอ้โห แยกออกมาเลยนะคะว่าวัดวัดอยู่ตรงไหนอาคารบ้านเรือนมีลงมีรถสีอะไร
ใช่ครับ นี่ครับเห็น
ชัดมาก
เราจะเห็นเส้นสลิงเป็นเส้นเส้น
อ๋อใช่จริงชัดขนาดนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
นี่คือจากภาพถ่ายจากดาวเทียมนะทุกคน
ดาวเทียมทีอสองครับ
จาก ที อ สอง นะคะที่ที่บอกว่าเอ่อสามารถจับวัตถุในขนาดเล็กแบบ
ใช่ ครับ
ห้าสิบ เซนแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับ
สุดยอดมากๆอ่านี่ไง
กลางมหาสมุทรเราก็ถ่ายได้ มาลดีฟ
มหาสมุทรมาลดีฟ
อันนี้เกาะมาลดีฟครับ
นี่ ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะทุกคน สุดยอดมาก ความละเอียดสูงมากนะคะ
อ่า
นี่นะคะ
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดสูงของในกรุงเทพกันดีกว่า
ไปในพื้นที่กรุงเทพกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ อันนี้จากทาง ที อ สอง เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นภาพถ่ายจากดาวเทียม ที อ สอง ค่ะ ดู performance ของเขาซะก่อนนะคะเขาสามารถที่จะแยกบ้านแยกรถ
ครับ
แล้วแบบสีเสืออะไรนี่ก็คือคมชัดมากนะทุกคน
ถูกต้องครับก็ได้เป็นดาวเทียมรายละเอียดสูงมากครับ
ค่ะ
เป็น very high resolution ก็ ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เมตรครับหรือว่า ห้าสิบ เซน
อืม
ครับผม
ห้าสิบ เซนก็คือสามารถที่จะ capture ได้ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนอ่านะคะ
ใช่
คืออย่างที่บอกค่ะว่าข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ยคือไม่ใช่แค่เป็นในเรื่องของการถ่ายภาพจากมุมสูง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แค่นั้น แต่ว่าเราเนี่ยนำข้อมูลนี้สามารถไปประยุกต์ใช้ในด้านอื่นๆได้ด้วยนะคะด้านเกษตรนะคะหรือว่าด้านสิ่งแวดล้อมอย่างที่บอกว่ามีในส่วนของคาร์บอนเครดิตด้วย
ถูกต้องถูกต้องครับ ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็การรับมือกับภัยพิบัติใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นจากดาวเทียมนี้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ทุกแอปพลิเคชันนะครับทุกแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันแล้วกันนะครับถ้าภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในชีวิตของทุกคนนะครับอันนั้นคือคือคือเป้าหมายหลักอย่างที่บอกไปนะครับซึ่งดาวเทียมเนี่ยมัน อยู่สูงจากพื้นดินหกร้อยกิโลเมตรแปดร้อยกิโลเมตรเนี่ย
อืม
สามารถที่จะมองได้ชัดขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นเป็นเทคโนโลยีที่ที่ล้ำมากๆนะครับ
ดูทุกคนล้ำมากจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีแผนที่จะพัฒนาอย่างที่บอกไป
ต่อด้วยใช่
สิบห้า ดวง เพราะฉะนั้นติดตามนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะมาเห็น
ต้องครับ
mock up นะคะ ดาวเทียมทั้งหมดเนี่ยเนี่ยนะนะทุกคนนะคะสามารถมาเจอเจอแนะนำตัวนี้นึงค่ะ
อ่า
เจอเจอกับคุณพี่ด้านนี้ได้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ผมพี่แจ็คนะครับ
พี่แจ็คพี่แจ็คนี่นะคะ
ครับ
เป็นเอออยู่อยู่ฝ่ายไหนเอ่ยคะ
ครับเอ่อเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการข้อมูลจากดาวเทียมครับสำนักปฏิบัติการดาว่เทียมอยู่ที่เอ่อศรีราชาชลบุรีครับ
นี อ่าก็คือที่บอกว่ามีการประกอบพัฒนา
ใช่ครับแล้วก็ควบคุมดาวเทียมครับทั้งหมดใช่อยู่ภารกิจ
ดาวเทียมอยู่ที่นู่นเลย แล้วก็มีการทดสอบอ่
ต้อง
จะเจอพี่แจ็คที่งานก็ได้ หรือว่าไปที่ศรีราชาได้
ครับ ก็ได้ครับ
<laughs> ได้เหมือนกัน
ได้
มีนิทรรศการเหมือนกันไหมคะที่ศรีราชา
มีครับก็มีให้เยี่ยมชมครับ
อ๋อเหรอคะอ่ะอยากให้คุณพี่แจ็คนะคะเชิญชวนน้องๆนิดนึงค่ะ
ได้ ครับ ก็สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจในเรื่องของอวกาศนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเรากำลังปรับปรุงตัว
ค่ะ อืม
Space Inspirium หรือว่าพิพิธภัณฑ์ด้านอวกาศของเรานะครับ
ค่ะ อื ม
ตั้งอยู่ที่อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญน้องๆนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับก็ไปเยี่ยมชมพื้นที่ของเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยว เอ็ม ซี ไปด้วยไปที่ศรีราชาเพราะว่าจริงๆเนี่ยอยู่ชลบุรีนะคะ
ได้ครับผมยินดีต้อนรับครับ อ่าครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกับทางพี่แจ็คกัน
ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ๋อ ขอบพระคุณมากค่ะพี่แจ็ค <laughs> โอเคค่ะทุกท่านค่ะ และนี่นะคะก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะในบูธของ GISTDA สำหรับท่านใดนะคะที่บอกว่าสนใจอยากจะมาเปิดโลกหรือว่าได้รับความรู้ใหม่ๆจากทางผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นพี่แจ็คเมื่อสักครู่นี้นะคะจากทาง GISTDA ก็สามารถมาได้ที่งานนี้เลยค่ะกับ Thailand Space Expo สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะทุกท่านคะเราจะจัดกันนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบแปด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วห้ามพลาดนะคะเพราะว่ามีหลากหลายนิทรรศการนะคะที่เราเนี่ยสามารถที่จะได้มาเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็นอกจากหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนแล้วเนี่ยเรายังมีน้องๆนักศึกษานี่ค่ะนะจากมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยนะคะที่มานำเสนอนำเสนอนะคะผลงานนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี Facebook Live นะคะในตอนถัดๆไปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉัน เอ็ม ซี มิลินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ